ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapongchanal นะครับผมอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับสวัสดีลงสวัสดี ชาวสวนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับบ้านเหนือบ้านใต้บ้านกลางนะครับผมวันนี้มาเจอกันกับราคาทุเรียนจังหวัดจันทบุรีนะครับผมวันนี้มีราคามาฝากเน้นๆนะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือนหนึ่งพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมรับซื้อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นราคาตัวนี้ที่ผมบอกอย่างที่บอกนะครับว่าราคาที่ผมพูดมีเจ้าที่รับซื้อจริงๆนะครับรับซื้อจริงๆนะครับวันนี้มีราคาหลายลงนะครับแต่ผมจะขอแจ้งลงนี้นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ทราบนะครับในราคาของวันนี้นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ yutthapongchanal นะครับผมทำสิ่งดีๆต่อไปนะครับ ผมเริ่มให้ที่หมอนทองนะครับ เอ บี ซี สองถึงหก กิโลกรัมนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บวกนะครับ เกรด ดี หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมหนึ่งร้อย บวกครับช้าๆครับช้าๆนะครับมีท่านคอมเมนต์มาบอกขอช้าๆนะครับผม จัมโบ้นะครับ หกถึงเก้า กิโลนะครับอยู่ที่ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บวกครับท่านผู้ชมครับ พวงมณีนะครับผม เอ บี ซี หนึ่งจุดห้า ถึง สี่ กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกบวกครับเกรด ดี หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมหนึ่งร้อย บวกครับ กระดุมนะครับ เอ บี ซี หนึ่งจุดห้า ถึง ห้า กิโลกรัมหนึ่งร้อยเก้าสิบ บวกบวกครับ เกรด ดี นะครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บวกนะครับ ต่อกันที่ก้านยาวครับท่านผู้ชมครับ เอ บี ซี นะครับ หนึ่งจุดหก ถึง ห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกบวกครับ เกรด ดี หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บวกครับ มาต่อกันที่ชะนีนะครับผม เอ บี ซี นะครับ อ่า หนึ่งจุดแปด ถึง ห้า กิโลกรัมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บวกครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือราคา ทุเรียนจังหวัดจันทบุรีนะครับผมใครสนใจติดต่อมีเบอร์ติดต่อให้นะครับ และก็มีอีกหลายลงนะครับที่ ราคาใกล้เคียงกันนะครับแต่ผมหยิบยกมาให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับราคาไม่แตกต่างกันมากนะครับผมนี่คือราคา ปีนี้ครับเริ่มต้นตอนนี้ก็เริ่มคึกคักนะครับข้างทางก็เริ่มมีขายแล้วนะครับฝากทุกท่านด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมขอให้ท่านโชคดีวันนี้สวัสดีครับ